ถ้าลูกในท้องเราเป็นผู้หญิงจริงๆ ลูกของมเหสีจันเทวีเป็นผู้ชายจริงๆ ตามทำทำตามคำทำนายของโหรหลวงก็แย่นะสิ นางกำนันนางกำนัน นี่นางกำนันหายไปไหนหมดเนี่ย
มาแล้วเจ้าค่ะแม่นาย มีอะไรหรือเจ้าคะ
นี่นางกำนันนำซองจดหมายพร้อมกำปั่นทองหีบนี้ไปให้โหรหลวง ถือไปดีๆ อย่าให้ใครเห็นล่ะ เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ โหรหลวงโหรหลวงโหรหลวงอยู่ไหมจ๊ะ มีอะไรหรือนางพิมพ์มาหาข้าถึงเรือน แม่นายให้เอาทองกำปั่นหีบนี้มาให้เจ้าค่ะ
จงใช้คำทำนายของท่าน สร้างทรัพย์สินเงินทอง สร้างเงินทองให้กับตนเอง ทำอย่างไรก็ได้ให้มเหสีและบุตรที่จะเกิดมาถูกเนรเทศออกไปจากเมืองนี้ หีบทองนี้ถือว่าเป็นของขวัญของกำนันมากมายกว่านี้รออยู่ ไม่ต้องห่วงจดหมายฉบับนี้จะทำลายเองเมื่อท่านอ่านจบ
ฮะแรงริษยาร้ายกาจมาก ทำลายแม้กระทั่งจดหมาย แล้วข้าจะทำยังไงล่ะเนี่ย
เฮ้ยเมื่อไหร่ลูกข้าจะคลอดเนี่ย เดินวนเป็นพันรอบแล้วเนี่ย
ท่านหญิงจันทราเบ่งแล้วเจ้าค่ะ โอ้ยหมอหลวงช่วยข้าด้วย เอาฮือฮือ
ลูกใครโน่น่ารักน่าชังเหมือนดวงดาราที่ฟ้าฝันเลย ลูกข้าน่ารักไหมทุกคน
หมอหลวงช่วยข้าด้วยข้าจะคลอดแล้ว พระมเหสีเบ่งพระเจ้าค่ะ เอาฮือฮือ
เย่คลอดแล้วคลอดแล้วข้าได้ลูกชายใช่ไหมหมอหลวงเป็นไงเป็นไง หน้าตาหล่อเหมือนใคร
เออ
จะมัวเอออาทำไมบอกข้ามาสิว่าหล่อเหมือนใคร
มองแล้วไม่เหมือนท้าวยศวิมล มองอีกทีก็ไม่เหมือนพระมเหสี ที่ว่าพระโอรสไม่เหมือนใครก็เพราะว่าเป็นหอยสังพระเจ้าค่ะ
ฮะหอยแบบเป็นลมเป็น
ทหารทหาร
เอายศวิมลตื่นมาเจ้าครับ ทหารทหารเข้ามาหาข้าหน่อยสิ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจ้าไปเรียกโหรเข้ามาหาข้าหน่อยสิ
พระเจ้าค่ะ ท่านโหรท่านโหรท่านท้าวยศวิมลเรียกท่านไปเข้าเฝ้า
ได้ได้ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ท่านโหรมีวิธีอย่างไรไหมที่ทำให้ลูกข้าเป็นคน
การที่มเหสีคลอดพระโอรสเป็นหอยสัง
บ้านเมืองจะร่มเย็นเป็นสุข ถ้าพระมเหสีประสูติพระโอรสเป็นมนุษย์ แต่นี่ประสูติเป็นหอยสัง บ้านเมืองคงล่มจมเป็นแน่แท้ ทางแก้ไขมีหนทางเดียว ก็คือเนรเทศทั้งพระมเหสีและหอยสังออกจากเมือง พระเจ้าค่ะ
ท้าวยศวิมลเสียพระทัยมาก มเหสีจันเทวีก็โศกเศร้าไม่แพ้กัน แต่เพื่อบ้านเมืองมเหสี จึงอาสาพาหอยสังออกจากบ้านเมืองไปนำความโศกเศร้ามาให้ท้าวยศวิมลยิ่งนัก
น้องกับลูกไปเองเสด็จพี่ หากมีบุญวาสนา สิ้นเคราะห์สิ้นกรรมเมื่อไหร่ เราคงได้พบกันใหม่
นางจันเทวีอุ้มลูกน้อยออกจากวัง ล่องเรือผ่านฝนผ่านหนาวจนครบ สิบห้า วัน ณ หมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลแห่งหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นลูกหลานผู้ใดมานอนอย่างนี้ ตื่นตื่นหลานตื่นตื่น ป้าป้าพ่อแพ้วหลานเฮาขึ้นไปนอนเทิงเถียงนาเฮาก่อน
หลังจากที่นางจันเทวีฟื้นแล้ว นางจึงเล่าเรื่องราวให้ตายายฟัง ตายายก็สงสารจับใจ ชวนให้นางจันเทวีและหอยสังอยู่ด้วยกัน นางจันเทวีก็ช่วยงานตายายทุกอย่าง จนเวลาล่วงเลยมาห้าปี
โอ้เอ๋ยโอ้ละเห ลูกน้อยนอนเสียแม่จะกล่อม สองมือแม่นี้จะประคอง โอบถนอมดูแลเจ้าเท่าดวงใจ ลูกสังของแม่หลับฝันดี จงแข็งแรงอย่าให้มีโรคมีภัย มีความสุขนอนเสียอย่าร้องไห้ ยอดดวงใจสังน้อยของแม่เอ๋ย
ไว้เจ้าข้าเอ๋ยคนอะไรออกลูกเป็นหอย นั่นสิจะไม่ฆ่านางคงเอาไปปล่อยลงทะเล ข้าก็ไม่เคยเห็นเขาก็ไม่เคยกอดแต่มานั่งกอดหอยอยู่เนี่ย
อย่าไปฟังนะลูก ไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกา ลูกคือแก้วตาดวงใจของแม่ แม่เชื่อว่าสักวันเราคงจะได้เจอกัน เดี๋ยวแม่ออกไปตากถั่วตากงาก่อนนะลูก
ได้ ได้เวลาหอยสังลูกตันยูต้องออกไปทำงานบ้านช่วยแม่แล้ว อาอาหอยมาแล้วอา กวาดบ้านให้แม่ดีกว่า ลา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  เฮ้ยนี่เจ้าขุนงูเจ้ากาอย่ามากินถั่วงาแม่ฉันที่ตากไว้นะนี่เนี่ย นี่เนี่ย
เอ๊ะ หนูจ๋า หนูมาหาใครจ๊ะ
อ่ะแม่มาอ่ะอาหอยไปแล้ว
ตาจ๋ายายจ๋า เห็นเด็กมาวิ่งเล่นแถวนี้บ้างไหมจ๊ะ
ไม่มีนะจ๊ะ ไม่มีเด็กที่ไหนมาวิ่งเล่นแถวนี้นะ หนูอาจจะตาฝาดหรือเปล่า ไปนอนพักผ่อนสักงีบก็ได้นะ
แต่ฉันเห็นจริงๆนะจ๊ะยาย
ตายายต่างแปลกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น นางจันเทวีคิดภาพน้ำตาไหลอาบแก้ม นางคิดว่าเป็นลูกน้อยของตนเป็นแน่แท้ ที่ออกมาจากหอยสัง เพื่อมาช่วยเหลืองานบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น นางจึงทำทีหาบสาแหรกออกจากกระท่อมไปเช่นเคย
ปะปะตาเข้าไปหาเฮ็ดเวียกเฮาเถอะ ไปย้ายเข้าไปเฮ็ดเวียก
ลูกสาวของแม่ถ้าเป็นเด็กชาย ป่านนี้ก็คงจะห้าขวบแล้ว ต้องวิ่งเล่นซุกซนมากแน่ๆ คงต้องหน้าตาน่ารักมากแน่ๆเลย เดี๋ยวแม่ออกไปตากถั่วตากงาก่อนนะลูก อยู่บ้านก็เฝ้าบ้านดีๆล่ะ อย่าให้ใครเข้าบ้านได้นะ
ได้เวลาหอยสังลูกตันยูต้องออกไปทำงานบ้านช่วยแม่แล้ว อาอาหอยมาแล้วอา กวาดบ้านให้แม่ดีกว่า ลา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 
เอ๊ะ นั่นเด็กที่ไหน หรือว่าจะเป็นลูกน้อยหอยสังของเราเป็นแน่แท้ อย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ต้องจัดการทุบหอยสังให้แตก เอามานี่
แม่ต่อยสังแตกแหลกไป น้องไรเสียดายไม่ไหวคิด เหมือนแม่ฆ่าลูกไปเหมือนก่อน มารดาไม่รักแต่สักนิด เพราะแม่ต่อยสังในชีวิต จะชุบชีวิตลูกนี้สักกี่วัน แม่แม่แม่ไม่รักลูกเหรอจ๊ะ
แม่รักลูกเท่าชีวิต สิ้นเคราะห์สิ้นกรรมสักทีนะลูก ขึ้นมาอยู่บนเรือนกับแม่ เป็นกำลังใจให้กับ
มันมาขอบคุณนะ เอาพร้อม
อย่ามาหนาอีกก็ได้แล้วไปแหย่กองไฟมันนี่ไม่ดัก
ถึงคำนำหน้าเป็นนายถึงคำนำหน้าเป็นนายแต่สามไว้มีออร่าเขียนคิ้วเขียนตาหุ่นก็เหมือนนางงาม
ตายแล้วบ้านนี้เป็นสี่เหมือนบอกหอม
ผู้ชายหลายคนเฝ้าจับจองหญิงในสยามแต่พี่ไม่คล้อยตามรักหัวน้องสาวสองของอา
แม่นเหมือนไรบอ หรือว่าแต่งหน้ามาดีๆแล้วอะ
ยเธอสวยดังเทพธิดาเธอสวยดังเทพธิดาหล่นมาจากฟ้าร้อยปีมีคนช่างสวยแยบยลดังสายฝนที่ร่วงลงมากระทบลงดินเป็นสายน้ำตามท้องนาแต่โชคชะตาให้นางฟ้าลงมาเป็นชาย
หอม
โอ้ยจะเป็นออกคักออกแนว
ก็บาท
ออกคักแท้
ต่อไปกับสิมรถสมรสเท่าเทียมสันตัว
ที่ตกหลุมรักรักเธอถึงเป็นสาวสอง
เหมือนกันเลยเฮ้า
ที่แอบหมายปองถึงน้องจะมีคำนาเป็นนายยุคเมืองไทยพรีเมียมมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลายน้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้ดี
นั่นนั่นเข้าสัญญากันแล้ว ว่าสิบ่นอนว่าสิบ่เมีย เข้าสิเต้นในท่าตั้งอย่างเดียว เออสิได้อยู่
อ่าเด้งลงไปเดาลงไปว่าไปยังว่าได้ยะเมีย
ห้ามเบียด มันสิออกนอกโซเชียล
ถึงคำนำหน้าเป็นนายถึงคำนำหน้าเป็นนายแต่สามไว้มีออร่าเขียนคิ้วเขียนตาหุ่นก็เหมือนนางงามผู้ชายหลายคนเฝ้าจับจองหญิงในสยามแต่พี่ไม่คล้อยตามรัก ว่าน้องสาวสองของอายเธอสวยดังเทพธิดาเธอสวยดังเทพธิดาหล่นมาจากฟ้าร้อยปีมีคนช่างสวยแยบยลดังสายฝนที่ร่วงลงมา กระทบลงดินเป็นสายน้ำตามท้องนาแต่โชคชะตาให้นางฟ้าลงมาเป็นชาย เห็นกันมาตั้งแต่ในน้อยโตกันมาจนถึงหน้าฟ้านี่แต่ในน้อยละซื้อว่าฟ้ายพ่อใหญ่ขึ้นมาพันซื้อว่ามีมีตะกี้น่ะเล่นกันป่าแม่นพ่อใหญ่ขึ้นมาเจ้าพันเล่นบาร์บี้ใหญ่ขึ้นมาเจ้าเป็นแนวอีหลี ใหญ่ขึ้นมาเจ้าเป็นแนวอีหลีชาติชายของพี่อ้อมีมีของ พี่ตกหลุมรักรักเธอถึงเป็นสาวสอง พี่แอบหมายปองถึงน้องจะมีคำหน้าเป็นนาย ยุคเมืองไทยพรีเมียมมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลายน้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้ดี น้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอาย เจ้าคือไม้ดี
มาเออ โอ้ อ่า แตกมาอย่างอีกเนาะบาทเนี่ยเนาะ
หมูเจ้าคือพวกเขามองแล้วไปเนี่ย หมูเจ้าแล้วไปเนี่ย แล้วไปครับ แล้วล่ะคือพวกเขามองครับ เขามองไหมครับจำบ่ได้สิครับ เห็นคือยังโรงเรียนบ้านหัวน้องแม่ไหมครับ
เอารับก้อนนั่นหาวันรับรางวัล
เอารางวัล
ต้องตัวแทนมารับรางวัลนะครับนายกไปแล้ว
ตัวแทนรางวัล ผมไม่ได้ว่าไง
ไป ยัง
เอาเขามอง เอามารับรางวัลไปละเอาเพิ่นใส่ไปไหนรับรางวัลครับเอามามารับรางวัลลูกเออ เอาไปท้ายลูกไปท้ายลูก
ทำความเคารพก่อนครับ
เออ โอ้ยสุดยอด เออ